ไม่อยากสั่นเลย สวัสดีค่ะ ขอยินดีต้อนรับสู่ช่อง Christmas lovepama วันนี้ก็มากับการรีวิว Oh my god มันคืออะไรทุกคนดู โอ้โห ปูเอ้ยไม่ใช่ <laughs> แซลมอนดองแบบซีอิ๊ว แบบ มันน่ากินเลยมันคำโตๆเลยค่ะทุกคน โอ้โห เนื้อมันน่ากินอย่างนี้เลย มากับสาหร่าย แล้วก็มากับข้าว แล้วมากินน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ด แล้วก็มากับยำสาหร่าย โอ้โห เป็นอะไรที่ ฟินว่าเรามาลองชิมคำแรกกันเลยนะคะ มันก็ต้องมากับสาหร่าย โอ้ my god แล้วก็มากับข้าว โอ้โห เน้นๆ อืม ข้าวญี่ปุ่นแท้เลยนะ แล้วเราก็เปิดกระปุกเลยค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ดๆ ยั่วๆจ้า แล้วนี่ ยำสาหร่าย อืม perfect นี่ เรามากินคำแรกกันนะคะ ตักข้าวก่อนนะคะ นี่ ข้าวนิด แล้วก็ใส่แซลมอนตัวโตๆไปเลยจ้า แล้วก็ สาหร่ายสักคำ อืม แล้วก็ตักน้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อย อืม แล้วกินค่ะ ไม่อยากจะยั่วทุกคนเลย ไม่อยากยั่วจริงๆเลย โอ้โห อืม อืม โอ้ลอยเลยค่ะ แบบ อร่อย น้ำตาจะไหล ไม่ได้กินมันนาน โอ้โห เป็นคำที่ perfect มาก อร่อยมากเลยนะทุกคน ก็ไม่อยากจะยั่วอีกอะเนาะ อีกสักคำแล้วกันเนาะ อีกสักคำอย่าคลิปมันสั้นไป ไม่ได้อยากยั่วเลย ดูดูดู โอ้ย อืม ประทับใจ โอ้ ไม่เคยกินเลยนะเนี่ย ยำแซลมอน เป็นครั้งแรก ที่ได้ลองกิน ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ด ใส่นี้ แล้วตามด้วยสูตรเด็ดของเราก็คือแซลมอนยั่วๆจ้า อืม ไม่อยากยั่วจริงๆ โอ้โห อืม อร่อยมากทุกคนลองกินแซลมอนเปล่าๆ อืม ต้องเอมแซลมอน อืม อืม มันแบบ มันแบบจุยซี่แบบ โอ้โห แบบ อร่อยมากทุกคน แล้วสำหรับวันนี้ก็แบบ แซลมอนยั่วๆอีกสักตัวไหม ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวทุกคนหิว อย่าลืมมากินข้าวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวเย็นข้าวเช้า ก็ต้องกินเพื่อสุขภาพที่ดีของเรานะคะ สำหรับวันนี้ Christmas lovepama ก็ขอไปมาขอลาตัวไปก่อนกับช่องที่มีชื่อว่า Christmas lovepama ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย